มื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับเนี่ยเอ่ยเนี่ยอ้ายสู้ขู่สุคนเด้อพี่น้องเอาอาน้องนุ่งมื้อนั้นล่ะครับพี่น้องมื้อนี้มากินอ่อมหอยหวานครับพี่น้องอ่อมหอยหวานใส่กะทิแม่มันสิเป็นผู้เฮ็ดครับหรือว่าสาวปุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผักปลาไหลเด้อพี่น้องมันก็เสียบ้านเฮาครับมื้อ โอ้ หอมกะทิ สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุปาครับผมมื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับเนี่ยเอ่ยเนี่ยอ้ายสู้ขู่สุคนเด้อพี่น้องเอาอาน้องนุ่งมื้อนั้นล่ะครับพี่น้องมื้อนี้มากินอ่อมหอยหวานครับพี่น้องอ่อมหอยหวานใส่กะทิแม่มันสิเป็นผู้เฮ็ดครับหรือว่าสาวปุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ หัวใหญ่เป่งๆครับพี่น้องนี่คุรุนจิลินอยู่ครับนอนถาบ่าวปุ้ยคุรุนจิลินอยู่ครับแต่หัวใหญ่อันพอรอไปแล้วอยู่แต่หัวเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ ตอนเช้าครับพี่น้องจำเขาจักเล็กจักน้อยกัน เอาจะได้หาคนมาพี่น้องเอ้ย เปิดกล้องเขา เอามื้อนี้บ่ล่มดอกพี่น้องเอ้ยเปิดวันนี้ละ เด้อพี่น้องเอ้ย จำเขาจักเล็กจักน้อยครับตอนสีเช้าๆครับโอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยตะอ่อนซ่อนสารหัวหอย หัวแน่นหัวแกน เขาได้อพี่น้องเด้อพร้อมพักครับ ผักเกษตรครับพี่น้องอ่ะทางข้างไปกินน้ำกันกับบ่าวปุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ มาครับพี่น้องมานี่แซ่บๆน้ำกันครับมื้อนี้อ่อมหอยหวานครับอ่อมหอยหวาน ลองค่อยก่อนพี่น้องเลย โอ้ รสหวานรับประทานง่ายหอมกะทิครับ โอ้เอาทาครับ หัวเงี้ยนะครับ ที่จิ้ม ใส่ซอสครับพี่น้อง สูตรกูก็คือลองข้อเดียว ถึงน้ำครับ มื้อนี้ผักปลาไหลเลยพี่น้องมันก็เสียบานเท่าครับมึง พอมะม่วงครับ เหลืองๆ พริกครับพริก อัดสองเลย บางส่วนเลยพี่น้อง ลวกผักกาด ผักอีเลิศได้อพี่น้องเนี่ย ว่าคุณเลิศครับ หอม ปลาชา โอ้ หอมกะทิ คนยังไม่ต้องกินแซ่บๆปูปาดบ่โลพี่น้องเลย ใครอยู่บ่หูยิน บักแข้งพร้อมพี่น้อง ครับ มื้อนี้อ่อมหอยหวานเลยพี่น้อง หัวเงี้ยแน่นๆครับ มื้อนี้มีของหวานพร้อม สงสัยสิบ่ได้สุกเองหรอกพี่น้องให้มันข่มขืนมาคือ บักม่วงครับ โอ้ผักกระแสบเลยพี่น้อง คือกินหอมผักอีเลิศก็ยังน่องงัวครับ คันไหม คันไหม บ่คันว่ะ จูว่าสิต้มก็ต้มโลดบ่ขันเลย อบโอ่งโลดไปนะ บ่เป็นต้มเลยพี่น้อง ผัก หอมกะทิ มันกาสีครึมๆเด้อพี่น้องเอ้ย มันฝนสิตกอีกบ่บุ เมื่อวานครับพี่น้องไปสาปลาบ้านพ่ออีด โอ้ คักขนาดเลย ขนาดพ่ออีดว่าปลาบ่หลายพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่จับได้บายก็บ้านเฮาอยู่ครับ ครับน้องครับ สามหน่วยได้พี่น้องมัน ม่วง น้ำดอกไม้ สุกอย่างดี โอ้ เรียบกินผักกันพี่น้องเอ้ย ผักก็ยังเป็นสีหอมๆ มีหินน้ำข้น สาบเป็นไงครับพี่น้อง ลองมือบักม่วงเลยพี่น้องเอ้ยเป็นจะหวานบ่ นี่มาพร้อม ยังไงไฮ กินกับข้าวครับพี่น้อง ฝูงบินต่ำยังมาอยู่เนาะบินวิ่งวิ่งอยู่ ตุยกับเขาหน่อยครับ สีขึ้นสีละพี่น้องมันเป็นตาแสบ หวาน เข้าทางผู้เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยม่วง โอ้ หวานบักหอยแซ่บเป็นบักม่วงจังก็อีกครับพี่น้องเอ้ยอัดตูดครับพี่น้อง เอากล่องดูดก็มีทางนั้น <laughs> กล่องก็อยากนำพี่น้องเอ้ย กล่องอยากบักม่วงดูดจุบเลย เราบางก็อยากไปที่บ่อยากครับ กล่องบ้าปูกินมะม่วงกับเป็นนะพี่น้อง บ่เสียพี่น้องฟังเสียงมึงเด้อ พุ่น ท้อง กล่อง ห้องกับเป็นครับพี่น้อง เอาทาครับบักม่วงนี่ แสดงว่าข่มขืนถือวิธีอยู่นี่มันเลยสุกหวานพร้อม ถ้าแม่นอ่อนนี่บังคับสุกนี่มันสิบ่หวานครับนี่แต่ว่าแก่เติบอยู่ สีกเลยครับ จักหน่อยก็ยินเสียงกล่องดูดครับพี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อนี้ไม่เสร็จสูเลยพี่น้อง <coughs> เสียดายแกน ย่านกล้องกินแกนครับพี่น้อง โอ้ คักขนาดพี่น้องลองคอ โอ้ มื้อนี้มีเสร็จสูเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ติดตามธรรมเนียมครับพี่น้อง จังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับ อีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับ บ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ อ่อมหอยหวานใส่กะทิครับพี่น้อง พร้อมตบท้ายด้วยบักม่วงหวานๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็แล้วครับ บ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับพี่น้อง เอามื้อนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าครับ พบพ้อกันใหม่ โชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนครับ สวยวันสวยคืน รูปหล่อๆ เด้อพี่น้อง เอาไปผู้บ่าวปุ้ย โอ้ย บ่าวปุ้ยมีหยังหลายเด้อพี่น้อง กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์จู้จิ้ว